การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา สมัยวิสามัญประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยทั้งสองฝ่ายร่วมลงนามในข้อตกลง 13 ข้อ เป็นประโยชน์ต่อประชากรและการแก้ไขปัญหาในพื้นที่
พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ โฆษกกระทรวงกลาโหมในฐานะโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือสบทก.แถลงสรุปภาพรวมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมา ตรวจพบว่า ฝ่ายกัมพูชาได้มีการตรึงกำลังทหารบริเวณชายแดนพื้นที่สำคัญ และมีการเคลื่อนไหวด้านยุทโธปกรณ์ ยานพาหนะบางพื้นที่ ซึ่งฝ่ายไทยจะต้องมีการตรวจตราและติดตามอย่างใกล้ชิดรวมทั้งยังมีการตรวจพบการบินของอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในบางพื้นที่ด้วยเช่นกัน ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายยั่วยุในบางจุด ทางทหารไทยไม่นิ่งนอนใจ ได้ดำเนินการควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมเพิ่มการตรวจตราตามแนวชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง ส่วนผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือ GBC ที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ร่วมลงนามในข้อตกลง 13 ข้อ ถือเป็นข้อที่สำคัญมาก และมีประโยชน์ยิ่งต่อการแก้ไขสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เพราะหลายประเด็นฝ่ายไทยได้ยืนยัน และพยายามผลักดันมาโดยตลอด ที่สำคัญมีข้อยุติการหยุดยิง ซึ่งส่งผลดีต่อประชาชน และสร้างสันติสุขให้กับพื้นที่ ประชาชนสามารถกลับไปยังภูมิลำเนาของตนเองได้
การประชุมที่ผ่านมานั้นถือว่าเราได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลายๆข้อนั้นก็เป็นหลายๆประเด็นที่ทางฝ่ายไทยนั้นได้ยืนยัน แล้วก็พยายามจะผลักดันขับเคลื่อนมาโดยตลอด หลักๆของการประเมินแล้วเนี่ยเราเห็นว่าเราได้การหยุดยิงนะครับ เราได้เจรจาและได้เห็นพ้องกันเรื่องว่าจะมีการหยุดยิง อันนี้คือประชาชนจะได้รับประโยชน์ตรงนี้เต็มๆ
นางมารตี นลิตาอันดาโม รองอธิบดีกรมสารนิเทศ และรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศขอให้ประชาชนมั่นใจว่า ทีมไทยแลนด์กำลังทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อสื่อสารกับประชาคมโลก เพื่อเน้นย้ำถึงจุดยืนของไทย ที่ต้องการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี ผ่านกลไกทวิภาคี และยังคงเดินหน้าปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด จริงใจ และสุจริตใจ
ในเรื่องนี้ขอให้ประชาชนคนไทยมั่นใจว่าหน่วยงานทีมไทยแลนด์ทุกแห่งกำลังทำงานอย่างเต็มที่และพร้อมเพรียงเพื่อสื่อสารกับประชาคมโลก โดยเฉพาะในจังหวะสำคัญนี้เพื่อเน้นย้ำจุดยืนของไทยที่ต้องการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคี
นางสาวศศิการวัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่า รัฐบาลยังคงให้ความสำคัญในการดูแลความปลอดภัย และพาประชาชนกลับภูมิลำเนาในพื้นที่ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อย่างเต็มที่ และขณะนี้ได้มีการประกาศเขตภัยพิบัติให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินรวม 7 จังหวัด ศูนย์พักพิงชั่วคราว 353 แห่งใน 4 จังหวัด ซึ่งศูนย์พักพิงลดลงอย่างต่อเนื่อง ชวนันท์มาลี รายงาน
ล่าสุดสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือกพท.ออกประกาศฉบับที่ 3 ยังคงห้ามทำการบินอากาศยาน ซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนทุกประเภททั่วราชอาณาจักร จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ยกเว้นการบินโดรนเพื่อการเกษตร ได้ผ่อนปรนอนุญาตให้ทำการบินภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดไว้ เช่น ห้ามบินช่วงกลางคืน และห้ามใช้เพื่อถ่ายภาพหรือสำรวจ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไปทั้งนี้ต้องแจ้งการบินกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล่วงหน้าอย่างน้อย 12 ชั่วโมง